ดังสิลูกเดี๋ยวน็อตได้ยิน เงินเนี่ยไม่ได้มาจากค่ารื้อถอนของบ้านหลังเก่าเราเนี่ยสิลูก
แม่ครับเงินค่ารื้อถอนอันเนี้ยแม่จะให้ผมจริงๆเหรอ
ก็ใช่เลยสิปอน บ้านหลังเนี้ยก็มีแค่ปอนเท่านั้นลูกที่มีหัวนอนปลายเท้าอ่ะถ้าแม่ไม่ให้ปอนแล้วแม่จะให้ใครล่ะ
แม่ครับแล้วพี่น็อตล่ะครับแม่ได้แบ่งเอาไว้ให้พี่เขาไหม
ปอนไม่ต้องพูดถึงพี่น็อตแกหรอก พี่น็อตอะอายุสามสิบกว่าแล้ว ยังไม่มีลูกมีเมียเลยลูกแม่ว่าแม่ไม่ให้น็อตหรอกสู้เก็บไว้ให้ปอนกับเมียปอนอะเลี้ยงหลานดีกว่า
เฮ้ย
ปอน กลับมาแล้วเหรอ
ครับพี่
ไม่รีบกลับใช่ไหมแล้ว เมียกับหลานไม่ได้มาด้วยเหรอเอ้ยช่างมันเถอะเดี๋ยวพี่ไปเชือดไก่ให้กินนะนานๆทีน้องชายพี่กลับมาทั้งทีอ่ะมื้อนี้ต้องกินอาหารดีๆสักวัน
ได้ครับพี่
นี่น็อต ปอนเขามีธุระต้องทำตั้งเยอะตั้งแยะเขาไม่ได้ว่างทั้งวันเหมือนแกหรอก
เออ แม่ครับคือ ผมแค่ดีใจอะครับที่น้องก็กลับมา ถ้าน้องยุ่งอยู่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมากินวันหลังก็ได้เนาะ
อ่ะพี่ผมไม่ยุ่งหรอกครับต่อให้ยุ่งยังไงเนี่ยวันนี้ผมก็จะกินข้าวกับพี่ครับ
จริงเหรอปอนงั้นเดี๋ยวพี่ไปตลาดซื้อของก่อนนะ
อ่ะพี่น็อตอย่าเพิ่งสิครับ พี่รู้ไหมครับว่าในถุงนั่นน่ะมันคืออะไร
นี่ยายฟ้า
อ้าวพี่นิดเป็นไงมาไงล่ะพี่
เดี๋ยวพี่จะย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองแล้วนะ พี่ก็เลยแวะมาหาแกหน่อย
จริงเหรอพี่ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะแล้วเงินค่ารื้อถอนอ่ะออกแล้วเหรอ
ก็ลูกสาวฉันน่ะไปซื้อบ้านที่ในเมืองไว้แล้ว อีกสองสามวันน่ะฉันก็จะย้ายไปแล้วนะ
นิดอย่าเสียงดังสิพี่อย่าลืมสิไม่ใช่บ้านพี่นะเนี่ย
เอ้าแล้วแกกลัวใครได้ยินล่ะ
ก็ลูกชายคนโตของฉันนะสิพี่นิด
เอ้ายายฟ้า นั่นก็เป็นลูกชายของแกนะ เป็นลูกชายแท้ๆของแกด้วย หรือว่าแกจะเอาเงินไปเก็บไว้เงียบๆคนเดียว หรือว่าแกจะเอาเงินไปทำอะไร
ไม่ใช่หรอกพี่ฉันกะว่าจะไปให้ปอนกับเมียมันนะพี่มันอยู่ในเมืองมันคงใช้ชีวิตลำบากน่าดูเลยฉันก็เลยกะว่าจะยกให้มันหมดเลยไง
นี่ยายฟ้า แกลำเอียงเกินไปหรือเปล่า นั่นมันลูกชายคนเล็กของแก และไม่ใช่ลูกของแกแท้ๆด้วย แต่ลูกชายคนโต แกกลับไม่ให้อะไรเขาเลย
โอ้ยพี่นิดพี่เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วลูกชายคนโตมันอยู่บ้านนอกกับฉันไม่ค่อยได้ใช้เงินใช้ทองเท่าไหร่หรอกเอาเถอะนะอย่าเสียงดังก็พอ
เฮ้ย
ช่วงเนี้ย แม่เขาเฝ้าถุงนั้นไว้ตลอดเลยอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เขาเก็บอะไรไว้อะ
นี่น็อตแกจะไปตลาดไม่ใช่เหรอ